บทที่ยี่สิบแปด สระอัว บออัว บัว บออัว บัว วออัว วัว ตออัว ตัว หออัว หัว ถออัว ถัวไม่เอก ถั่ว คออัว คัว ไม่เอก คั่ว รออัว รัว ไม่เอก รั่ว รออัว รัว ไม่โท รั้ว คอรออัว ครัว กลออัว กลัว ขออัว ดอ ขวด สออัวนอ สวน มออัวยอ มวย ออัวนอ อวน ไม่โท อ้วน สออัว มอสวม ไม่โท ส้วม งออัว งองวง ไม่เอก ง่วง กลออัวยอกลวย ไม่โท กล้วย